พิมพ์เล็บเหยี่ยวปี06ของวัดประสาทมุยวาส ห่างจาก97แค่เพียง 7-8 ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเก่าสภาพพระเนี่ย สามารถนำไปศึกษา วัดช้างให้ได้เลยนะ8 ปีเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนก็บางครั้งเนี่ยความแก่เนี่ยไอคนที่อ่อนกว่าแก่กว่าอีกถ้าดูแลตัวเองไม่ดีเหมือนกันครับพระก็เหมือนกัน ถ้าดูแลไม่ดีถ้าใช้ถ้าช้ำนะครับบางทีเนี่ย ปี97อาจจะใหม่กว่าปี06แบบนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาการดูแลอย่างองค์นี้นะครับเนื้อแห้งๆแบบนี้ นะแล้วก็ แร่ต่างๆเนี่ยในแบบของวัดประสาทเนี่ยเต็มองค์นะองค์นี้นะครับแร่อาจจะดูเยอะไปนิดนึงแต่ก็ดูง่ายนะเป็นพระที่หน้าตาคมชัด พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็บเหยี่ยวนะครับดูด้านข้างนะครับไม่มีรอยถอดพิมพ์นะก็จะมีแม่พิมพ์นะครับแล้วก็กดลงไปโดยใช้มือนะก็ยังใช้วิธีการเดียวกับ97แล้วก็มีรูเสียบเพื่อที่จะงัดพระขึ้นออกจากพิมพ์ นะเป็นพระที่ทุกคนควรใช้ ถือว่าเป็นพระที่ ใช้แล้วอยู่รอดปลอดภัย สภาพแบบนี้ก็พอน่ารัก